ไปลุ้นเบิ่งครับผม หกๆ จังซี่ว่ามันบ่เหลือแล้ว ต้องมีไหม เอา อันเดียวพี่น้อง เอาแล้วครับ มีลุ้นแล้วเฮาหลังแรกแหกหมาน ไส้ดันครับ ไส้ดัน นี่ น้อยหนึ่งอยู่ เงียบเด้อ ตั๋วเจ้าของ เอา บ่ตั๋วครับผม โอ้ บักเอฟ เอา หลังนี้ก็ดันครับผม หลังนี้ก็ดันครับผม ปึ๊บ เอา ดันอีกแล้ว นี่ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เงียบเถอะ โอ้ บ่เงียบครับ นั่นดิ สวัสดีครับผม พ้อกันแล้วครับ กับช่องอีสานเขียวเก่าคือเดิมครับผม มาหยังล่ะวะติ ใส่ปลาไหลคือเก่าครับผม นกหยัง นกไก่นาเด้อ โอ้ นกพิก นกพิก ว่านกไก่นา มาหาอยู่แบบนี้เนาะ พาพี่น้องดักปลาไหลครับผม หมายครับ นี่ครับ หนองคองครับผม ในตำนาน คนภาคอีสานคงจะรู้เนาะ หนองคองมีแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแหละครับ มันเป็นสระของหลวงครับ แต่ว่าเขาเจ้าเซาเฮ็ดนาครับผมนี่ เพิ่นเซาแล้ว ขอเพิ่นแล้วครับ วังเว้น มื้อนี้จัดมา 10 หลังครับผม ตุ้มหมานเฮา หมายบ่ใหญ่ครับ สิจุ่มไว้นี่ละ 10 หลังเลย ก็ประมาณไร่หนึ่งแหละครับมั้ง สระนี่ วังแล้งๆ ก็มาใส่อยู่ครับ วังฝนบ่ทันตก วังไถหุดนาน่ะเนาะ ก็มีปลาไหลอยู่ครับ นี่โดนแล้วครับ ผ่านมาหลายเดือนแล้ว 3-4 เดือนแล้ว บ่รู้ว่าจะเป็นใดครับผม ลองมาลุ้นกันเบิ่ง เมนูมื้อนี้ครับผม บ่ต้องบอกเนาะว่าเป็นหยัง ขอโทษผู้กำลังกินข้าวอยู่เด้อครับเด้อ <laughs> เบิ่งบ่ต้องเบิ่งโดนครับ ไส้เดือนแล้วครับ เพียวๆ เลยมื้อนี้ บ่มีเวลาครับ บ่ได้มีเวลาไปหาหยังมาผสมเลย ค่ำครับ เฮ็ดงานแล้วค่ำหมด ไปครับเดี๋ยวใส่เบิ่งจากหลังหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็5 โมงแล้วโอ้นกเจ้าครับนกเจ้าไปแล้วพุ่นพุ่น นี่ใกล้5 โมงแล้วผม 4 โมง 48แล้วไปครับมันหมองนี้ละ ป้าหญ้าใส่นะครับ ถ้าเก่าแก่นี่ละมันเพิ่นว่าปุ่นดิ เดี๋ยวใส่ย่างครับผม เดี๋ยวเราก็จะห่อผ้าเด้อพี่น้อง นี่เพื่อเป็นการบ่ให้มันกินได้ครับ ราคายังค่อยบ่ตกนะ <laughs> สตาร์ท200ผมปลาไหล คันตัวคันผู้ใดตัวก็ลด50 บาทคันบ่ตัวก็ได้200ไปเลยครับ เอาง่ายๆ <laughs> ไปครับใส่กันเลย เข้าเรื่อง งานน้องจักน้อยยางบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ของแท้เด้อนี่ หมุนอย่างเดียวหมุนเป็นคนละ ไป ไปพี่น้อง แก้ข้าวจักน้อยครับผม กึบลุงเนตรว่า <laughs> เอาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน เจ้าปู่เจ้าย่าดึกดำบรรพ์ เด้อลูกหลานขอหาอยู่หากิน ตามภาษาคนอีสานเด้อปู่ย่าเอ้ย มีตัวใดก็ไล่เขาให้เบิดรถ เริ่มตุ่มครับผม ตุ่มไม้ครับผม ใส่เถือที่สามครับ สองสี่แล้วพี่น้องเอาง่ายง่ายขึ้นสิ เขาก็จับขี้เดียนใส่นี้บาดนี้ ปั๊บ แล้วก็เสร็จงานพร้อมเห็นบ่ล่ะ น้อยเดียวครับนี่ ประมาณ ฝาเอ็มร้อยหนึ่ง ใส่หน่อยใส่หลายมันก็กินบ่ได้หรอกครับ อ๋อเดี๋ยว ปิดใส่ปิดใส่ ปิดจังน้อยครับเพื่อไอ้ตอนบ่ตายมันสิไต่ออก ปิดไว้ประมาณนี้เนาะ ดันลงไปปั๊บ ใส่ลงไปเลย จับ ไปใส่กับผมมาดิ เอาตุ้มก็จะประมาณนี้ครับผมเพื่อคนใหม่เขามาเบิ่งเนาะ ผู้เคยเอาไปแล้วก็สิเบิ่งจนล่าแล้วล่ะ ท่อ2 นิ้วครึ่งครับ ท่อหนาได้ครับตุ้มผม หนา หนาเติบละหาหนากว่านี้ผมมีดอกท่อ ใส่ก็เป็นแบบนี้ครับ ความละเอียดระดับ HD รอยเย็บทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไปกล้าถ่ายไก่ปะนี่หรอก ให้เบิ่งตัวตุ่มเนี่ยผู้รู้คนว่า ตุ่มก็เป็นแบบนี้ครับ2 นิ้ว รอยเย็บ ละเอียดทุกขอทุกป้อง เอาไม่ออกละปึ๊บ อย่าสั่นนะคือใส่ไปแล้วว่าหัน อันนี้เงียบตายค้าทุกป้องเลยครับ บ่มันจับ โอ้ยผู้หายแต่ละ เอาขี้เดียนเสียดว่าหันครับพื้นก็เป็นแบบนี้ครับ อัปเดตคิวตอนนี้หลัง110 บาทครับผมรวมค่าส่ง ทั่วประเทศไทยครับ ออกนอกประเทศขามมารับเองครับผมไปบ่ได้ <laughs> เอา ก็ กว้างฟังละ15 เซนครึ่งครับ นี่เนาะฟังละ15 เซนเด้อ เดี๋ยวบ่เสีย คืบหนึ่งพอดีครับ สูง44ครับผม ไปใส่ยาวแล้วคลิปเฮาอู้คำพอดีค่าตะขี่หมู เอาเดี๋ยวแบกเบิ้งหมองนี้ครับ เดี๋ยวตั้งห้านก่อน เป็นไหนบ่ ปีกายมันมีไอ้ ผักนั่นนี่ครับผักหยังผักตบ ปีกายผักตบบักหลายปีนี้สูญพันธุ์เบิด ปึ๊บเดี๋ยวตั้งห้านก่อนเด้ออย่าตาลายเด้อครับ ผมกาไว้มันหมองนี้แหละบ่รู้สิเป็นใดครับบ่ทันลงเบิ่งอยู่ ปึ๊บโอ้ พอดีครับ ใส่มันเหลือประมาณนี้ก็พอ ถ้าใส่ได้ครับ บ่ต้องจงไว้หลาย เพราะว่าเดี๋ยวมันหาย เรื่อง พยายามหาหม่องฮกๆครับแบบนี้แหละ เขาก็แบกหญ้าให้มันเป็นหูพระหลวมตุ่ม เอา ตัวถิ่มรถ เสียน โอ้ หกได้ใจอีหลี เห็นบ่เนาะเห็นอยู่แล้วเนาะ งานี่หันเข้าฟังครับ ถ้าพื้นมันเรียบหันไปทางใดก็ได้แต่ว่าผม ลงไปทางใดผมจะหันงามาทางเจ้าของ มันจะได้แต่งง่ายครับ แล้วก็ใส่นี่ บ่จำเป็นต้องยอกหลายครับเพราะว่ามันเฮ็ดให้เสือกตัวปากมันขาด ถ้ายอกหลายมันหากันไปหามามันขาดไป ยอกบ่ยอกมันก็ได้กินคือเก่าล่ะ บ่ต้องคิดหยังหลายหรอกครับตั้งแต่เฮาใส่เบ็ดตอนซ้ำนี่มันยังกินได้มันยังได้กิน อย่าไปยอกหลาย มันเฮ็ดให้ตุ่มเฮาเสือกขาดไป เอาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ดึงหญ้าล็อกซ้ายล็อกขวาบาด ปึ๊บ ไปเปิดให้เลยบ่ สิยังบ่ล่ะ คือสิว่ายังดอก มาเด้อปูเด้อ เอ้ยยุ่งกันไร น้อง ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าผมใส่เบื้องหลังเดียวครับช่องเขา บ่ใส่หลายใหญ่ห้าง เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่เนาะ ไปผม ไปใส่ตะแกรงนะมาโอ้คลิปนี้ ตั้งแต่ใส่ก็ยาวแล้วครับ ไปครับเจอกันตอนเช้า บ่ได้พ้อกันโดนครับขอจักหน่อยยาวๆเติบ ติดตามครับผม มันมีความหมานวะ ครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนมื้อเช้าครับผม เช้าวันที่27ตุลาคมครับ ยามปลาไหลเฮาครับพี่น้อง นกเจ้าลักกินเบิดแล้วบ่ ไปลุ้นกันบ่ครับผม10หลังเฮาโอ้ปลาบืน โอ้ อยู่ตรงนี้ติดปลา ห้อยงัวกัดเขาครับ ว่านเขาสองเทื่อทั้งเขาอีเตียทั้งเขาอีสูงครับมึง เขาอีเตียครับ อันนี้มันว่านที่หลัง ข้าวเหนียว โอ้เห็ดเป็นตัวทิพย์ อีเตียห่วงหลายเลยครับไต่ๆ มื้อนี้ก็ใส่ เปิดใส่เลยนะครับ เพราะว่าหมายนี่คนบ่ค่อยเข้าหรอก ถ้ามี ใส่ดันแสดงว่าเป็นเรื่อง แต่หลังใส่เบิ่งหมู่บ้านบ่ได้เปิดดอกครับ ไปลุ้นเบิ่งครับผม หกๆจังซี่วานบ่เหลือแล้ว ต้องมีไหม เอาอันเดียวพี่น้อง เอาแล้วครับ มีลุ้นแล้วเฮาหลังแรกแหกหมาน ใส่ดันครับใส่ดันนี่น้อยหนึ่งอยู่ เงียบเด้อ ตัวเจ้าของเอาบ่ตัวกับผมโอ้บักเอฟ จำได้แหกมัน บักเอฟครับผม นี่มาแล้ว เอาอยู่นี่ก่อน ไปหลังที่สองครับ ใส่บ่ห่างกันไปเลยครับนี่หลังหนึ่งอยู่นี่กกไม้นี่ละ ดันอยู่ว่าหลัง เอาหลังนี้ก็ดันครับผม หลังนี้ก็ดันครับผม ปึ๊บ เอาดันอีกแล้วนี่ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เงียบเลย โอ้บ่เงียบครับนั่นดิ นี่อันนี้ก็ตัวหนึ่ง นี่น้อยกว่าตัวบางหันอยู่ อึ๊บ เอาสองหลังสองแต้มโอ้ใบใหม่อัดง่า ห้ามออกนะ แต่เป็นกำลังขึ้นครับผม6 โมงหน่อยๆ ไปหลังที่สามครับ ตุ้มตอนนี้หลังละ110 บาทนะครับรวมส่ง มีแต่โอน เอียงล่างง่างเถอะ คนมาลักยามหรอก อันนี้คือเอียงเถอะ ถือว่านอนหลังนี่ คนมายามเด่นเนี่ยตุ่มบุ่มเลยปะ ว่าแล้ว บ่ถือ ตุ่มยุบเลย หลังนี้เด้ยังบ่ หาตรงเขาหันครับอยู่ฟังนั่น หลังนี้ว่างได ใส่ดันอยู่ เจ้าจะมีคนมายกบ่ตุ่มผมก็รวมรวม เอาตัวหนึ่งครับ น้อย ว่ามีคนมายามแล้ว ออกซะละ ไปหลังที่สี่ครับฟังนี่ อีกหกหลังไปน้องพุ่นครับไปฟังพุ่น ปึ๊บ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  ปึ๊บ อันนี้ดันมันอันนี้คือบ่ดัน ปึ๊บ แมวแมว อันนี้บ่ถือครับ ปึ๊บ ไปทั้งปุ่นครับผม เหลืออยู่แค่ห้าหลังครับ ว่ามันเหลือหก ปลาไหลอยู่ ป่าเขาอยู่หรอวะนี่ น่าจะหลายกว่านี้เลย อันนี้ก็มิดติ่งๆ ครับ ใส่บ่ดัน นั่น ฟาวอีกแล้ว เอาไว้นี่ ปุ่น ไหนอยู่ป่าเขาครับ ว่าน้ำมันรวมกันอยู่ ตุ้มมีแต่โอนเด้อครับ บ่มีเก็บปลายทางครับผม คิวหลังปีใหม่ โอ้ เถียงนาไหม ปวกในมาเจาะเจาะเนี่ย เอา หลังนี้ก็ใส่ดันครับ จึงจะเหลือหรือแบบนี้ เอา ไปหมู่ไปจ้า เห็นตัวแล้ว ไอ้ นี่ตัวใหญ่เฮือนครับ เอา อยู่นี่กัน พุ่น หลังหนึ่งอยู่ลึกๆ พุ่นครับ บูน้ำไปได้บัด หลังนี้แล้วเป็นตะถือกว่าหมู่ครับ เพราะว่ามันเป็นหม่องปลาขาม ตั้งแต่น้ำแห้งๆ บุ้ย คือบ่ล่ะ เอา ดันอยู่หน่อยหนึ่งครับ ถืกบ่ถืกว่ากันอีกทีหนึ่ง โอ้ เห็นหางแล้วครับ เห็นหางแล้วตัวหนึ่งอีกแล้ว ถืกหลังละตัวหนึ่ง เอา ฟาวสองหลัง หลังละตัวดีกว่าบ่ถืก คันแท้หน่อยๆ ย่านตกคันแท้เนี่ยพี่น้อง หลังละตัว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นี่อีกสองหลัง อึ๊บ อยู่นี่ สองหลังนี่อยู่ในป่าเขา ปลาไหลมันอยู่ป่าเขาอยู่สระ แฟบ เอ้า หมดยัง ตกใจหมด อันนี้ก็มิดอิงติ่ง บ่ดันเลย โอ้ ว่ามันสิคือป่าเขาก็ได้ ไปหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวหมุนปลากันพุ้น เข้าไปพุ้น เอาไปได้ใส่เบ็ดกบ มีกบอยู่บ่ งูด่างแหหลายบ่ครับ บ้านผม กบสูญพันธุ์หมดเลย อู้ เลิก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  ถ่วมบุตรซะเนาะ ใส่รอบใส่ผาตรงแบบ มีแต่งูเข้า ทีละสี่ตัวห้าตัว แล้วนี่มันมีติ่งๆ เนาะ อยู่ไหนนะ เอาดันอยู่หน่อยหนึ่ง คันบ่ตั๋วเจ้าของเด้ นี่ ใส่ดันอยู่หน่อยหนึ่งครับ กึบ สู่เขาละ ตั๋วบ่เนี่ย เอา บ่มีดิ โอ้ย มีอยู่ ปลาไหลน้อยครับ รุ่นนี้ปล่อยซะ บ่เอาดอก รุ่นนิ้วก้อยครับ ปล่อยเลย บ่เอา น้อยเกินครับ ไป สรุปยอดเฮาครับผม ได้อยู่ขัวหนึ่ง เทใส่กันเบิดเรียบร้อยครับผม แล้วเหยื่อเฮา ในล้างอยู่ ก็ได้อยู่ห้าตัวครับผม เนี่ย เมื่อกี้ว่ามารถกับเขาก็ได้ โอ้ย ไปแล้วรถกับเขาครับผม รถพุ่มพวง เอา ปลาไหลตัวสวยๆ ครับผม ห้าตัวพอได้ผัด ไปครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม มากดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้อง ปุ่มกดติดตามอยู่ข้างล่างครับ สนใจตุ้มปลาไหลก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0828677504 ครับ แอดไลน์ได้เบอร์นี้ครับผม อีสานเขียว คือเก่าคือเดิม ครับผม สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้ทุกคนครับผม คลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ